วันนี้เราเอารถใหญ่มาเพราะเราคิดว่าเราจะต้องมาเอารางวัลใหญ่กลับบ้าน ได้จริงด้วย เจอก็ซื้อเหอะ เจอจนหลอน เจอจนต้องซื้อกินนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ทักทายแบบคึกคักแม้เพราะว่าเราได้ที่จอดรถแล้ว ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สวนลุมนะ มางานกาชาดหนึ่งร้อย ปีนะคะ บอกเลยว่าหาที่จอดรถยากมาก ทุกคนเป็นไปได้อย่าเอารถมา <laughs> แต่ถ้าจำเป็นต้องเอารถมาจริงๆก็ อดทนในการ วนหาที่จอดนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าที่เนี้ยพี่ๆที่แบบบริการดูแลพี่ๆทหารอะไรเงี้ย ใจดีมาก น่ารักมาก ช่วยหาที่จอดจนแบบจนได้อะโห ก็คือวนอยู่ในนี้ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงที่รถติดติดอยู่ตรงนี้นะคะ หนักหน่วงอยู่ ถ้าใครมานะคะ เดินทางด้วยรถสาธารณะอย่างเงี้ยพวกแท็กซี่อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะ คือเดินทางง่ายกว่านะคะ หรือว่าถ้าใครมาทาง บี ที เอส เนี่ย ดูโพสแป๊บนึง ทาง บี ที เอส เนี่ย สถานีราชดำริออกทางออกสี่ศาลาแดงออกทางออกหกนะคะ แต่ถ้า เอ็ม อาร์ ที สีลมออกทางออกหนึ่ง ส่วนถ้าสถานีลุมพินีออกทางออกสามนะ ก็จะเดินทางง่ายกว่ามากๆมากๆมากๆเลยนะคะ กาชาดสวนลุมปีนี้นะคะ จัดตั้งแต่วันที่ แปด จนถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม จัดแบบ สิบเอ็ด วัน สิบเอ็ด คืนเลยนะ เริ่มมาเดินได้ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด โมงนะคะ จนถึง สี่ ทุ่มยาวๆไปเลย ไปเดี๋ยวเราเข้าไปตะลุยดูงานกาชาดสวนลุมกันว่า ปีนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างเนาะ ไป ปาลูกโป่งอีกแล้ว ไม่ได้ปานานจับไม่ถูกแล้วเนี่ย เฮ้ยแตกด้วย อุ้ยแตกอีกแล้ว เดี๋ยวเชื่อ แตกจริงด้วย ว้า เอาตัวไหนดี
ถ้าเอาตัวใหญ่ป่านนี้ได้ไปแล้วเนี่ย
อุ้ยอย่าหลอกล่อหนู
อ้าว
หนูดึงไม่ถึงอะค่ะ
ไหนไหนไหน ข้างในมีไหม
ใช่ไหมมีไหมเอ่ย
เออใช่ป่ะ เอาตัวนี้ใช่ไหม
ค่ะ อ่า
เอาตัวใหญ่ไหม
พอแล้วค่ะ หนูน่าจะไม่ดวงดีตลอด
โอ้ยไม่แน่หรอก
เย้
เอาใช่ไหมล่ะ
น้องหมา ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> เขาบอกว่าตัวใหญ่อาจจะได้ อู้ ใครมีฝีมือนะคะ มาลองเล่นดูนะ ห้าดอกสองร้อยบาทได้ตัวใหญ่เลย แต่เราตัวเล็กก่อน แค่ได้นี่ก็รู้สึกฟุกแล้วนะ เล่นนี่ไม่ได้มาหลายงานแล้วนะเนี่ย <laughs> ไปไปต่อ มาเล่นยิงปืนกันค่ะ สี่สิบบาทได้ทั้งหมดเจ็ดดอก ถ้าหกตัวได้ตัวนี้ ถ้าถ้าผมล้มหกอันนะนะ <laughs> พูดเริ่มงงๆป่ะ หรือว่าเราควรจะไปหาอะไรกินได้แล้ว <laughs> อ่า โอ้ยพลาดแล้วหนึ่ง อุ้ย ปิ้วแล้ว ไม่ได้แล้ว ไม่ได้จ้า ได้ไปสี่ตัว นะคะ ไป สี่ตัว คือได้ได้ไปเลยเหรอคะ อ๋อ
เอาถุงไหมพี่
ค่ะได้ค่ะ อ๋อได้ไปเลย <laughs> ก็ต้องคืนเขา นะคะค่ะขอบคุณค่ะ ได้มาสี่ตัวนะคะ คือคิดว่ายิงตกแล้วก็คือแบบไม่ได้อะไร คิดว่าคืนเขาอ๋อ ก็คือได้ตัวที่เรายิงไปนั่นเอง อ๋อ ไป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  ไปหาอะไรกินเถอะ รู้สึกว่า ควรจะต้องหาอะไรกินได้แล้วเนาะ มา นี่ไมโลรถโรงเรียนนะคะ ให้ดูแก้วก่อน แก้วนี่เฉพาะงานกาชาดหนึ่งร้อยปีด้วยนะ limited สุดทุกคน อุ้ยเข้มข้นมาก เข้มเข้มหวานหวานเหมือนกินโรงเรียนเลยอ่ะ กินโรงเรียนคืออะไรวะ เหมือนกินเคยกินที่โรงเรียนตอนเด็กๆเนาะ เออ น่ารัก แก้วก็น่ารักดี ไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นในงานกันต่อนะคะ เอ้ยลืมบอกว่าอันนี้แก้วละห้าสิบห้าบาทนะ ใครมาก็ลองมาซื้อกินได้นะคะ แก้วเก็บไว้ใช้ได้อีกรอบนึงด้วย ก็คือมางานเนี้ย ต้องกินไมโลกับโอวัลตินใช่ปะใช่ ไป ที่งานนี้นะคะ ทุกคนไม่ต้องห่วงเรื่องห้องน้ำเลยนะ นอกจากจะมีห้องน้ำที่เป็น ตึกอยู่ตรงนู้น อ่ะ นี่ทางกทมเขาก็มีสุขาฟรีมาให้ด้วยนะ ตั้งหลายคันนะ นี่น้ำแตงโมนะคะ ร้านฟูมั้ง ฟูมั้ง โอเค เอานั่นแหละ เนี่ยแหละค่ะ ลองชิมก่อน อืม หุย ดีมาก ชอบมาก คือมันแบบว่า หวานธรรมชาติมากทุกคน หวานกำลังดีแบบไม่ได้หวานเลี่ยนน้ำตาลไป แล้วก็ไม่มีเม็ดด้วยนะ ร้านนี้ไม่มีเม็ด กลืนได้เลย แก้วละ สี่สิบ บาทนะคะ ร้านฟู่ นี่ทุกคนมีปังเวอร์กับกาละแมแม่เกดด้วยนะคะ เจอกันทุกงานจริงๆของร้านนี้ เนี่ยเอาจริงๆตรงเนี้ยเดินง่ายนะทุกคนถนนมันก็กว้างแล้วเขาก็แบบไม่ได้ให้รถเข้ามา มีแต่คนเดินล้วนๆเลยคิดว่าเดินง่ายดี มาบริเวณโซนนี้นะกิ๊รู้สึกว่าเหมือนน่าจะเป็นโซนที่แบบว่าบริษัทเนาะเอาของมาขายมาลดราคากันนะคะตรงนี้ก็มีวาโก้ลดเจ็ดสิบตรงนั้นก็จะมี A to Z อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็มีน้ำจิ้มด้วยนะ ตรงนี้บอดี้โกบนะคะลดเยอะมากลดราคาเยอะมากเลยอ่ะ
แล้วก็เป็นแบบสีพื้นเลยนะครับ
นี่
ดูก่อนได้
อ่ะกิ๊รู้สึกว่าตรงไปน่าจะเป็นแต่แบบว่าเป็นของบริษัทเนาะอ่าใครสนใจนะคะอยากมาเดินดูแบรนด์ตรงไหนอะไรยังไงก็ลองมาเดินดูเอานะแต่กิ๊รู้สึกว่าเดี๋ยวกิ๊จะไปหาของกินที่เป็นแบบซุ้มพ่อค้าแม่ค้ามาขายแหละโอเค อ๋อเราอยู่ที่โซนถนนนักช็อปนี่เองนะคะถึงมีร้านขายของมาให้เราช็อปเยอะมากอ่าอันนี้นะก็เป็นแผนที่บอกที่ต่างๆนะคะว่าไปโซนไหนโซนอะไรเดี๋ยวเราเดินไปที่โซนร้านอาหารกัน หอมหอมมากลองชิมดู
ก็จะช่วยลดปริมาณขยะด้วยครับ
อืม
บางสิ่งบางอย่างเราสามารถปฏิเสธได้นะ
รสชาติดีเลยนะ
มาด้วยแต่ถ้าเกิดเรามามือเปล่าเลยครับ ซื้อชิ้นหนึ่งก็ต้องมีถุงผ้า
พี่โคแมนก็ว่าอยู่ทำไมอร่อย อร่อยจริงทุกคนมาลองกินกันได้นะคะอันนี้เขาให้ชิมฟรีเยี่ยม ว้าว ดูให้ดูได้เยอะมากแค่ยี่สิบบาทงงปะคืออันเนี้ยเขาเป็นแบรนด์ที่แบบว่าทำน้ำจิ้มมาคิโคแมนอ่ะอืมลองชิมดูนะเมื่อกี้เราชิมข้าวเขาไปแล้ว กินไงก่อน ใหญ่อะคำใหญ่ไปนิดนึง อืม อืม เฮ้ยซาบะอร่อยอร่อยมากคือแบบว่า แดดแยงตาไปนึง เฮ้ยคุณรสชาติดีมากหวานเค็มกำลังดีเลยอันเนี้ยจริงๆใครมาลองกินกันได้
ซีฟู้ดช็อตไหมคะดูเมนูก่อนได้จ้า
นี่นะคะแซลมอนช็อตตืด ช็อตละเท่าไหร่นะสามสิบบาทนะคะลองดูสิ อืม มีแซลมอนอยู่สองชิ้นอ่ะ ให้ดูให้ดูให้ดู นี่แซลมอนคือชิ้นโอเคอยู่นะชิ้นเลิศอยู่นะ อืม อร่อยเฮ้ย อร่อยมาก เนาะเนาะ มีแครอทด้วย อร่อยอร่อยอร่อย น้ำจิ้มเปรี้ยวเผ็ดหวานกำลังดีแบบไม่ได้เผ็ดเกินไปนะคือแบบใครไม่กินเผ็ดก็กินได้อันเนี้ยว่าอร่อยมากเลย แซลมอนคือเนื้อแบบนุ่มเด้งไม่เละนะนุ่มเด้งแบบกำลังดีมากๆแล้วก็แบบ น้ำจิ้มดีมากคือแบบตัวซีฟู้ดเขาที่แบบเปรี้ยวๆแซ่บๆแบบเลิศเลิศเลิศใครมาลองกินดูนะคะ ช็อตละสามสิบบาทเท่านั้นเอง ที่ร้านเขามีกุ้งด้วยนะมีมีเป็นกุ้งเป็นหอยด้วยแหละอืมแต่เรากินแต่แซลมอนนะอืม มากระลองนะคะชิ้นละห้าบาทมีหลายรสมากๆเลยนี่เดี๋ยวเราจะลองชิมรสโคลา ชบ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  นี่อันนี้รสโคลานะ ไอ้แกมันเหมือนโคลาจริงด้วยอ่ะ เออเหมือนโคลาจริง เหมือนโคลาเนาะเหมือนโคลาจริงๆด้วย <laughs> สงสัยแค่นี้แหละ นี่นะคะเราซื้อบัตรจับผีเสื้อมาเสี่ยงโชคใบละห้าสิบบาทเดี๋ยวเราลองเข้าไปจับกัน
ขอให้ท่านเพียงแค่แวะเข้ามากับเรานะคะ
เอาติด <laughs> ติดซะแล้ว
ที่เดินทางไปทางมานะคะ
<laughs> ได้ยาได้เย็นรางวัลใหญ่ต้องออกแล้วนะอย่างเงี้ย ได้ไหมเอ่ยอ๋อได้แล้วขอบ ค่ะขอบคุณค่ะได้แต่โอเค
เอา
ไปแลกของรางวัลทางนู้นนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ขยับสตาร์ท
นี่ไปแลกดู
ไปกับเรานะคะเพียงท่านเรานะคะ
สามนะคะ
สตาร์ทมอเตอร์ไซค์กลับบ้านไปเลยนะคะเมื่อท่านเสี่ยงได้นะคะ
อ๋อ สอยตั้งนานได้กะปิ <laughs> กะปิดึงดูดผีเสื้อเวอร์
ไทยเราก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ เอาไปทำอะไรดีอาทิตย์นะ <laughs> ปะ ชึง น้องน่ารักมาก มีหลายลายด้วยนะดูสิ มา ชม โอวัลตินนะคะแก้วละเจ็ดสิบห้าบาทแพงกว่าไมโลนะแต่ว่าแก้วใหญ่กว่า
ครู่หนึ่งนะครับเรารางวัลของเราไม่ไปไหนแน่นอนนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ
อืม อืม
อ่าท่านใดถ้าเดินเหนื่อยแล้วก็พักรอแถวๆนี้ก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ
อ๋อ เปิดให้ดู
เดี๋ยวได้จับแน่เดี๋ยวได้ซื้อบัตรกันแน่นอนนะครับ
เขาโรยผงไว้แล้วเมื่อกี้เราดูดเข้าไปใช่ปะมันก็เลยติดมันดูดไม่ขึ้น <laughs> นะ
เดี๋ยวในช่วงแรกนะครับเราการเปิดขายบัตรนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ว่าเราขออนุญาตให้ท่านซื้อนะครับ
อืม
คนหนึ่งไม่เกิน
ชอบแบบ
สิบใบก่อนนะครับ
ชอบน้ำแข็งกรึบๆแบบ
เพื่อ
น้ำแข็งมันเป็นน้ำแข็งแบบน้ำแข็งเกล็ดใช่ปะแล้วก็ไอตัว
ครับเนาะ
ผงโอวัลตินอ่ะ
เรียนให้รางวัลกันให้ทั่วถึงมือพี่น้องประชาชนทุกคนทุกคนเลย
มันก็กรุบๆอ่ะ คือกินกินแบบแล้วมันมันกรุบๆแล้วมันก็ได้ดูดน้ำขึ้นมันดีอ่ะเออ อืม
ผมรอสักครู่หนึ่งนะครับนะครับขออภัยที่
ยำ สำหรับกี้กี้รู้สึกว่ามันไม่ได้หวานเกินนะ
นั่งตรงนี้ได้นะครับนั่งได้เลยนะครับ
หวานกำลังดีอันนี้นะอืม
นั่งก่อนได้ครับ
คือเห็นคนมาหลายคนชอบบ่นว่ามันหวานแต่กี้ว่าโอเคนะไม่ได้หวานมากเกินไป ไปจ้า ข้างหลังเป็นที่บริจาคโลหิตนะคะใครที่แบบว่าเลือดดีพร้อมบริจาคมาบริจาคได้เลยนะมาบริจาคได้ตั้งแต่เวลาห้าโมงนะคะจนถึงสามทุ่มนะของกี้น่าจะบริจาคไม่ได้เพราะว่า น่าจะมีแต่ชาไทย <laughs> ไม่น่าจะมีเลือดเหลืออยู่ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูทางโน้นกัน ดีกว่า ดูมีซุ้มของกินกินอีกเยอะเลยอะแต่เอาจริงๆป้าเดินมาไม่เท่าไหร่ก็รู้สึกเมื่อยขาแล้วอะงานใหญ่มากเลยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งอะคือ เราเดินมั่ว เราไม่รู้ว่าเขาเอาแผนที่ตรงไหนหรือเขาดูแผนที่ตรงไหนกันอะเราคือเราเดินมั่วมากเลยโอ๊ย พูดถึงน่าจะเจอแล้วแผนที่เราไปดูกัน <laughs> นี่เดินมาตั้งนานทุกคนเราเพิ่งเจอแผนที่ อ่าตอนนี้ก็อยู่ตรง นี้เหรออยู่ตรงจุดคัดกรองใช่ไหม อืม ไม่น่าใหญ่มาก แล้วเราก็เดินมั่วไปมั่วมาไม่ไม่ครบสักทีเดี๋ยวเราดูแผนที่แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะทุกคนพี่เขาให้แผนที่เรามาแล้วเย่คือเราเดินมาจนแบบว่าอ้าวอ้าว เราเดินมาแบบครึ่งหนึ่งแล้วเราเพิ่งได้แผนที่แล้วเราก็เดินมั่วมากอันนี้นะคะรถประจำทางตามนี้เลยนะ อ่าแล้วนี่ก็จะเป็นแบบว่า เป็นร้านต่างๆที่มาออกนะคะไปเดี๋ยวเราเดินต่อตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่โซนที่ห้านะ นี่อันนี้นะคะเรามาเล่นของซุ้มทหารผ่านศึกนะ นี่ใบละยี่สิบห้าบาท โอ้ของรางวัลมีเป็นตู้เย็นมีพัดลมด้วยมีหลายอย่างอะเนี่ย แล้วเราจะได้อะไรกลับไปเดี๋ยวมาสอยกัน อืม อืม วันนี้เราเอารถใหญ่มาเพราะเราคิดว่าเราจะต้องมาเอารางวัลใหญ่กลับบ้าน เพราะเราคิดมาแล้วว่าถ้าสมมติได้รางวัลใหญ่อะกับ เอ็ม อาร์ ที กับ บี ที เอส อะมันจะลำบาก <laughs> ว่าซ่าน ดูท่ากลับบ้านง่ายแล้วรางวัลไม่ใหญ่ละ <laughs> ขอบคุณค่ะ นี่ได้ถุงผ้าด้วยถุงผ้าน่ารักมาก ให้ดู อ่า นี่ข้างในมีทิชชู่เปียก แล้วก็ น้ำยาปรับผ้านุ่มก็โอเคเลยให้แม่ใช้ดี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 ได้ถุงผ้าด้วยดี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 ไปไปที่บ้านมีตู้เย็นแล้วไม่เอาก็ได้ นี่เขตคลองสานนะคะมีข้าวแช่ อันนี้เป็นเขตยานนาวานะคะเป็นแคบหมูอันนี้เขตจตุจักรเขตคลองสานนะคะมีเป็นเมี่ยง นี่ อ่า นี่เราเจอแล้วทุกคนเขตบางแคนะคะเป็นทองม้วนดอกไม้นะคะสี่สิบบาทสวยเนาะ นี่แล้วก็มีทองม้วนสดขายด้วยนะ ทองม้วนกรอบนะคะแต่เราไปลองกินกันดู อันนี้บางรักกำลังทำตุ๊บตับกันเลย เนาะอืม อ่ามีไอศครีมข้าวด้วยนะคะจะเขตคลองสามวานะ อ่าอันนี้มีเขตบางขุนเทียนบางขุนเทียนเป็นตะโก้นะคะ บริเวณตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรทุกคนดูเยอะนะคะเพราะว่าคนเยอะมากคนแน่นมากเลยก็แบบ แน่นแน่นจริงอึดอัดคือแค่เดินก็ลำบากแล้วเราก็เลยได้อันนี้มาอันหนึ่งแต่ก็คงยังไม่ได้แกะนะเพราะว่าถ้าแกะเราต้องกินให้หมดอะมันเก็บไม่ได้นะคะไม่ใช่ว่าของเขาอยู่ได้ไม่นานนะแต่คือเราเก็บไม่ได้มันต้องเป็นมันต้องเป็นผงแน่ๆเลยมันต้องแตกแน่ๆ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูโซนตรงอื่นก่อนเนาะ
ได้ทุกคนนะครับ รู้สึกว่าจะ
อ๋อมีกาชาดลาวด้วยนะคะให้ดูพาไปดูผลิตภัณฑ์ นี่ นี่ผ้าผ้าสวยมาก มันเป็นผ้ามาขายนะคะจาก ประเทศลาวเนาะ นี่ ลูกกระเป๋าก็มีเต็มเลย ชาดา ได้หมูยอมาด้วยนะคะ คือร้านเนี้ยที่อยู่ข้างหลังเนี้ยร้านหมูยอ เห็นทุกมุมเห็นทุกจุด เห็นจนเออซื้อก็ได้วะ เยอะเหลือเกินนี่นะคะ ร้านหมูยอ ร้านหมูยอเห็ดหอมนะ เดี๋ยวเรามาลองชิมดู เสียงอาจจะกรอบแกรบนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอีน้องไม้ถุงพลาสติกของแบบเยอะไปหมดเลย เออ เราลองชิมกันดู อืม กัดไปโดนไม้ อืม อืม อร่อยมาก คือน้ำจิ้มแบบว่าแซ่บสุดอะไรสุด คือแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆ แล้วก็มีความแบบแทรกหวานแทรกเค็มมานิดนึง คือครบรสมาก แล้วก็คือให้ดูตัวหมูยอ เนื้อเขาแบบว่าเนื้อเน้นๆจริงๆ อันเนี้ยเลิศ เลิศมาก ลืมบอกว่าเราสั่งมาเป็นรสพริกไทยดำเห็ดหอมนะคะ อันเนี้ยสามไม้อะอย่างนี้เลยชุดนี้นะ หกสิบบาทนะคะ ใครมาก็ลองมาซื้อได้นะคะ ร้านนี้นะเขาอยู่ทั่วสวนลุมเลยนะ เมื่อกี้ถามพี่คนขายแล้วเขาบอกว่าร้านเนี้ยเขามีทั้งหมดห้าบูธเลยนะ เจอก็ซื้อเหอะ เจอจนหลอน เจอจนต้องซื้อกินนะ อืม แต่ก็อร่อยจริง พี่เขาพังข้างหลังปะวะ เมื่อกี้เราเราไม่ได้ว่าเขานะ <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่นไป แอบน่ากลัวนิดนึง โอ้ยตัวใหญ่ใหญ่ เย่เช็คอินกาชาดสวนลุมเรียบร้อยแล้วนะคะ คือพี่ๆเขาบอกว่าถ้ามาที่เนี่ยก็คือต้องซื้อโอวัลตินนะ ปีนี้แก้วน่ารักเนาะน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วปีนี้นะคะเขาเป็นธีมนุ่งโจมห่มไทยหรือห่มสบายนะ ห่มไทย นุ่งโจมห่มไทย นี่แอบอวดก่อน กางเกงเป็นไง กางเกงเรากางเกงแบบลายลายไทยด้วยนะทุกคน ทุกคนไม่ต้องกลัวนะ คือใส่ชุดไทยมาได้เลยนะคะ ที่นี่เขาใส่ชุดไทยกันหลายคนอยู่นะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เออแล้วก็จะบอกว่าที่นี่นะคะ ของเยอะมากทุกคน ซุ้มที่แบบว่าเป็นซุ้มแบบสอยดงสอยดาวอะไร อุ้ย มองไปเห็นตัวเงินตัวทองอีกแล้ว ส่วนลุมคู่กับตัวเงินตัวทองเนาะเยอะเหมือนกันเนาะอ่ะ อ่ะ เมื่อกี้พูดถึงไหนนะ อ๋อ <laughs> จะบอกว่าที่เนี่ยของเยอะมากนะคะ มีซุ้มสอยดาวซุ้มอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ ของกินของใช้มีอะไรให้ช็อปเนี่ยเพียบเลยนะคะ ใครจะมานะมาได้ตั้งแต่วันที่ แปด จนถึงวันที่ สิบแปด สองห้าหกหก นี้นะ เดินได้ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ ยาวๆไปจนถึง สี่ทุ่มเลย ใครมาแบบช่วงกลางวันที่แบบแดดยังจ้าอย่างเงี้ย ก็เตรียมร่มเตรียมอะไรเตรียมยาดมยาหม่องเตรียมพัดเตรียมอะไรมาด้วยนะ อากาศอาจจะอบๆนิดนึงเนาะ จัดหน้าหนาวแต่อากาศประเทศไทยไม่เคยหนาว อืม โอเคค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จ้า สวยจังเลย มีบ้านหรือยัง